หันนะ
ครับวันนี้ก็ พี่บ่าวก็จะพา ทุกท่านมาดูวิถีชีวิตของ คุณยายอีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของการตัด ใบตองเพื่อทำ บุหรี่นะครับ ทำบุหรี่สมัยโบราณเรา นะครับ คนดูดบุหรี่สมัยก่อนเขาจะใช้ใบตอง นะครับมาทำเป็น แทนกระดาษในปัจจุบันนี้นะครับแต่คุณยายก็ยังรักษา ประเพณีแบบเดิมดั้งเดิมอยู่นะครับก็คือไปเก็บใบตองใบตองกล้วยที่แห้งแล้ว นะครับแล้วก็มาตัด ครับมาตัดใบเป็นใบตอง นะให้พอเหมาะกับที่เราจะพันกับเส้นบุหรี่ นะครับ อตอนนี้แกก็ตัดเป็นเรียบร้อยแล้วก็เสียดาย ที่มาถ่ายทำไม่ทัน นะครับแกกำลังจะ ทำเสร็จนะครับแต่ก็จะให้แกทำต่อ ยายทำต่อไปเด้อทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ นะครับ หลังจากที่ได้แต่ละแผ่นแต่ละแผ่นแล้วก็จะมา ม้วน จับกันเป็น เป็นตับเป็น อ่า ก้อนเอาไว้นะครับเพื่อสะดวกในการใช้ นะครับ วัสดุที่ใช้มัดก็คือใบกล้วยนั่นแหละมัดเข้าไว้ นะครับก็หาดูยากนะครับหาดูยาก แล้วก็มีตรงนี้แหละที่ยายแกทำ นะครับ ยังเป็นลักษณะดั้งเดิมอยู่ นะครับ ยายเห็ดแล้วเอาไปใส่
นะ
เห็ดแล้วเอาไปใส่
อย่าไว้ทะหันก็ยา
เออเอาไว้หันกอกยาเอาไว้หันกอกยาก็หมายถึงว่าเอาไปทำเป็น
นะไป ทำบุญ
บุหรี่เออไว้ทำบุญ
อะไร
เอาไว้แต่งขัน ขันหมากขันผู้ นะครับนี่คือประเพณีดั้งเดิมของแกนะครับการทำ บุหรี่ นะครับการทำบุหรี่ แล้วก็เอาไปเฮ็ดกอกยาย่ำใด
นะ
เอาไปเฮ็ดกอกยาย่ำใด
ก็เอายาใส่กระหันนี่นะ
เออ
ไม่ได้ใส่กระดาษเนี่ยบ่ลัก
เออ เออ
เอาแต่ใบตอง
เฮ็ดให้เบิ่งได้บ่ตอนนี้
นะ
เฮ็ดให้เบิ่งได้บ่เออ พอดี นะ ตอนนี้แกก็จะไปเก็บพลู นะครับ ไปเก็บพลู พลูก็คือใบพลูนะครับ ใบพลู นี่ นะครับ ทีนี้เขา พลูก็จะปลูกเอาไว้ นะครับ
สี่
ปลูก อ่า ได้แล้ว ได้พลูแล้ว ก็จะไปเอา บุหรี่นะครับ เส้นบุหรี่ เส้นบุหรี่
กูกู
อ่า เมื่อตัดใบตองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นการมวนยา นะครับ มวนยาก็คือทำเป็น บุหรี่นั่นเองนะครับ พร้อมกับ ทำคำหมากคำพู นะครับ เพื่อเอาไว้ให้ ลูกหลานที่ต้องการไปบนไป ว่าศาลกล่าวที่ไหนจะเอาไปแก้บนแก้อะไรก็มาเอามารับจากยาย นะครับ จากนั้นก็เอาไปวัด นะครับ ก็เป็นประเพณีเก่าๆของ คน อีสานนะครับ เขาเรียกว่าคำหมากคำพู ไว้สำหรับ บรรพบุรุษผู้เพิ่นล่วงลับผู้เพิ่นเคยอยู่เคยกิน นะครับ ได้ใส่ยามเฮาไปวัดไปบนไปกล่าว นะครับ หาดูยากนะครับ กิจกรรมอย่างนี้นะครับ เพราะว่าหลายคน ก็ทั้งทำไม่เป็น หลายคนก็ ไม่มีวัสดุทำ หลายคนก็ขี้เกียจทำ นะครับ แต่ยายแกยังทำอยู่นะครับ ดูขนบธรรมเนียมประเพณีมาแต่ไหนแต่ไร นี่คำหมากคำพูได้แล้วหนึ่งคำ ได้แล้วหนึ่งอันนะครับคำหมากคำพู จะเลยจังน้อยเหลือบุหรี่ เหลือกอกยาเพิ่นอื่นเนาะภาษาอีสานหรือว่าภาษาลาวเอื่นว่ากอกยา ครับก็จะทำเป็น อันนี้เขาเรียกว่าคำหมากคำพู คำหมากนะครับไว้สำหรับ คนโบราณกินหมาก นะครับ แล้วต่อไปก็จะทำ บุหรี่นะครับทำบุหรี่ด้วยใบตอง ทำบุหรี่ด้วยใบตอง สิ่งที่ใช้มัดก็คือจะเป็นฝักของ ตัวหม่อนนะครับเขาเรียกว่าฟักดอกหลีกฟักดอกหลีก นะครับ อ่า ก็ ถ้าบ้านทำเยอะๆเขาก็จะไปทำเส้นไหม ทำเส้นไหม ทำผ้าไหม ผ้าถุงไหมนะครับเสื้อผ้าไหมซึ่งมีราคาแพงมากนะครับแต่พวกนี้มันมีน้อยเขาก็เอามา มัดเป็น บุหรี่ มัดบุหรี่มัด ยาดูดนะครับ ไหนยายโชว์ฟักหลอกหลีกกันนะโชว์ฟักหลอกหลีกฟักหลอกหลีกอ่าไหนฟักหลอกหลีกนะครับนี่ฟักหลอกหลีกที่ทำมาจาก ตัวหมอนตัวไหมนะครับเป็นฝักของ ตัวไหม นะครับ อ่า ตอนนี้ยายจะทำกอกบุหรี่แล้วนะครับ หรือว่ากอกยา ยาอีโป ยาอีโป ด้วยใบตองนะครับ ไว้สำหรับคนโบราณสมัยก่อน นะครับ คนโบราณจะ นิยมปลูก สูบบุหรี่ด้วยใบตองนะครับ จะเห็นว่าถือว่าปลอดภัยนะครับ จากพวกกระดาษพวก สารสีอะไรต่างๆมากมายนะครับ ดูดด้วยใบตองนี้ก็จะหอม นะครับ หอม อืม นี่ได้แล้วหนึ่งมวนนะครับ มูลหนึ่งหนึ่งมวนเขาเรียกว่าหนึ่งกอก ภาษาอีสานภาษาลาวเรียกว่าหนึ่งกอก นะครับ ก็จะทำเรื่อยๆอย่างนี้จนกว่าจะพอ นะครับ นะครับ ถ่ายทำไม่ทันนะครับ เพราะว่าไม่ได้นัดหมายกัน เสียดายที่ แกไม่ได้ไปเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ไปฉีกใบตองไปเก็บใบตอง นะครับ ใบตองกล้วยที่มันแห้งแล้ว ก็นำมาทำนะครับ นำมาทำนำมาตัด เมื่อตัดเสร็จก็จะได้นี่แหละ นะครับ เอามา พันเป็นกอกยา เป็นมวลบุหรี่นะครับ เอาไว้สำหรับคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อน เขาไม่รู้จักบุหรี่สำเร็จรูปเหมือนทุกวันนี้ นะครับ เขาก็จะดูดด้วยบุหรี่ที่ ทำจากใบตองกล้วย นะครับ ก็แบบนี้นะครับ รูปสำเร็จก็จะได้อย่างนี้ นะครับ จะเห็นว่าอยู่นี้ไม่มีไม่มีสารเคมีเข้ามาเจือปนนะครับ ภูก็จะเป็นภูของ ที่ปลูกเองนะครับ บุหรี่ยาเส้นยาเส้นบุหรี่นี้ก็เป็นเส้นบุหรี่ที่ปลูก ขึ้นภายในชุมชน นะครับ แต่อยู่ตรงนี้ไม่ได้ปลูกก็ไปขอเข้ามา
ไปเก็บว่าตอนอีก
อ่า
เดี๋ยวก็หอดมือนั่นก็ย่ำนั่นก็ไปเลี้ยงเจ้าแม่ธรณีเนี่ยปะ
เออ เอาไปเลี้ยงท่อแม่ธรณี ครับ
ย่ำมันสิเกี่ยวเขาสิร้องไห้ลง
เออจะลงให้ลงหน้าเอาไปเลี้ยงแม่ธรณี
ย่ำ
นะครับบรรพบุรุษ
สิอัน อันปลูกบ้านไม้ง่ายบ้านกัน เอาเนี่ยแหละ
อ่าครับ
ขมากสี คำยาชีกอกไปเลี้ยง
ครับ นั่นคือประโยชน์ผลที่ใช้ได้นะครับ แกก็บอกว่าเอาไปทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการบนบาน การบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง หรือแม้แต่เอาไปวัดไปวานะครับ ก็เอาไปได้ แต่เดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยมีคน คนดูดแล้ว นะครับ ไม่ค่อยมีคนดูด คนยุคใหม่สมัยใหม่เขาก็จะใช้บุหรี่สำเร็จรูป แล้วก็คนกินหมากก็จะเหลือน้อยลงน้อยลงตอนนี้นะครับ
นี่นะ
เหลือคนเฒ่าคนแก่ อ่า ฝักหลอกดีเสร็จแล้วบ่เนี่ย เสร็จแล้วมันวะ
แล้วแล้ว
อ่าแล้ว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 นะครับ
เฮ็ดกับนั่นละ
นะ ยายก็จะทำมวนเก็บ ใบตองต่อนะครับเก็บใบตอง ที่แกตัดแล้วก็มวนเป็น เป็นชุดเป็นชุด นี่แบบนี้นะครับมวนเป็นชุดเป็นชุดไว้แบบนี้ นะครับ นี่คือภูมิปัญญาท้องถิ่นภูมิปัญญาชาวบ้าน ของภาคอีสานที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กำลังชมคลิปอยู่นะครับอยากจะดูประเพณีวัฒนธรรมเก่าๆนะครับ พี่บ่าวก็จะนำมานำเสนอให้นะครับ สิ่งใดที่สามารถทำได้ก็จะหาถ้าหาไม่ได้ก็จะหา ขอแต่เพียงว่าให้ แฟน แฟนคลับพี่น้องทุกท่านนะครับที่อยากจะดูอยากจะชมเรื่องอะไรก็ คอมเมนต์มาบอกมานะครับขอบคุณที่ติดตามและขอบคุณที่แชร์สิ่งดีๆมีประโยชน์ให้กับทุกท่านนะครับได้ชมกันในวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนอย่าลืมกดแชร์กดติดตามนะครับกด คอมเมนต์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ